เขาเล่นอะไรกัน อ้อ
อย่าให้เขาออกมาได้อย่าให้เขาออกมาได้ ไอ้เหี้ยระเบิด
เอามันเอาเองเป็นตัวประกันแล้ว เอาเลย เอาตัวเองมาเป็นตัวประกัน
เข้าสู่ช่วงปากดีไทม์
ปล่อย
เบาเบาเบา
นี่คนประเภทนี้เคยเห็นอยู่
เบาเบา โหล
เออ
เบา
เบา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 ไอ้สัตว์เบา
ปากดีไทม์
ไม่เบาไปเล่นกับพ่อมึงเลยไปไอ้สัตว์
หน้าลูกค้าเลยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่
เอากูเล่นกับพ่อแล้วพ่อบอกว่าไม่มัน
กับพ่อ
ไป
ก็ก็
โอ้ยถึงมาวันเนี่ยไอ้
เอาปะ
ถึงถึงฝั่งไหนอะ
เหี้ย เอ้ยต้องถึงฝั่งฝั่งนี้ละฝั่งเราฝั่งเรา
ฝั่งนี้นะ
เอาฝั่งแบบฝั่งแบบติดตัวติดใจติดกางเกงใน
ทำไมต้องติดกางเกงในอะ
ไปเขารู้เขารู้เขารู้
โหแล้วน้องบินเป็น
โอ้ยเข้าไม่ทันอะหืมชิบหายละ
แบบกล้องซ่า ว่าเขาแบบกล้องซ่ากูเจอแม็กซ์ใน
ไอ้ตำรวจตำรวจตำรวจมาดิอ่ะโอ้ย
เอ้า อะไรวะ
พี่พี่ตา
มันลื่นมันลื่น
พี่ตาเดี๋ยวเดี๋ยว
มันลื่น
เออ
ฟุก
เก็บปืน
ลื่น
ยังไม่มีอะไรช่วยยังไม่มี
ฟุก
ฝนฝน
อะไรช่วยมีแค่ระเบิดควันอันเดียวเอาไปปาใส่หัวมันได้ไหม
ตกมันลื่นได้ไงพี่
ไม่ฉันยังไม่อยากเกมไว กองซ่าหันหลังมาหน่อยเดียว
เดี๋ยว ขอปืนก่อนขอปืนก่อน
ฟกฟก ฟก
รู้รู้รู้
เออหิวหิวหิว
โอ้ย
เออได้ปืนแล้วเว้ยได้ปืนแล้วเว้ย เออเออได้
เฮ้ย
เอ เค เว้ยเออ
อะไรวะเนี่ย
เออคนเลยวะเปิดมาอะไรอ่ะ
มันลื่นมันลื่น
ไหลเลย
เออ
โอ้
เฮ้ยนี่
ยโอ้ย
เฮ้ย
ล่ะ
โอ้ย
เรียบร้อย
นี่กล้องกล้องหลังตาหลังตาหลังตา
เห็นแล้วข้างหลังข้างหลังข้างหลัง หลัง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 โดนไปยังยังยัง พี่ตาลนพี่ตาลนพี่ตาขึ้นบ้าน
ตาใจเย็นตาใจเย็นตาอยู่ไหนวะ
พี่ตา เอาไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้มล้มล้มไอ้สัตว์ล้มมึงมึงอย่าเล่นมึงอย่าเล่นมึงอย่าได้เล่นไอ้สัตว์อ้าว
เออสวยเว้ยสวยเว้ย ตรงนี้ตัวนึงตรงนี้มีตัวนึง
ยิงไม่โดน
ยิงยิงยิงไม่โดนยิงไม่โดนแต่ยิงไม่โดน
มีตัวนึงมีตัวนึง
ไปนึงไปนึงเอาลงลงดิลง
ลน
มีตัวนึงมีตัวนึงตัวนึงตัวนึง โอ้โหเหี้ยเกือบดาวเลือดเหลือสองเลือดเหลือสอง
กูไม่ให้มึงเล่นไอ้สัตว์ ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
หลังมา
โอ้ยสัตว์เยอะเยอะไปละเยอะไปละ อันหนึ่งฮิวก่อน
มันอยู่หลังพี่ตาแล้วพี่ตาไปแอบข้างหลัง
มันอยู่หลังตุ๊กตาแล้ว
อยู่หลังพี่
ไอ้วะ หนังอินเดียปะเนี่ย
ไม่ได้ยินเสียงรถเหรอส่วนเกมนี้มันเป็น
ตาอย่าวิ่งไประวังระวัง
อ้าว ทำไมอะวิ่งไม่ได้ล่ะ
มีมีตัวหนัก
อยากวิ่งแบบพี่ตูนอะโอ้ยเข้าหัว
โอ้ยสัตว์
พรางตัวนินจา โอ้ยตาจะตายแล้ววะ ไม่ ลาก่อนอ๋อเจ็ด
คนมาข้างหน้ากูอีกโอ้โหมึง คือเกม
ตาแอบ
แรกเลย
เร็ว
ตาแอบอยู่
เกมเร็วเลย
มาวะ
แอบอยู่
แอบหรือบ้า เห็นแขนด้วย
ขวาเมื่อกี้
กล้องดูตากล้องดูตา เฮ้ย ไม่ไม่รู้ว่าโดดร่มมาแล้วมันมาจอดให้ตาตรงนี้แล้วมันก็น่าจุ่มจะ
มอบเลยพี่ตา
ไปเถอะเพื่อนตายหมดแล้ว โอ้โห
แค่นี้ก็เจ็บแล้ว
ยิงเราเลยยิงเราเลย ยิงกูเลยเพื่อน
ยิงไม่โดนใช่ไหมยิงไม่โดนนะ ยิงไม่โดน
ยิงเราเลยยิงเราเลย
แล้วประเด็นคือยิงไม่โดนด้วยนะ
ยิงกันเลย
เออตาตายแบบ
โอ้ต้องมายืนจ่อขนาดนี้เลยนะ